มาพี่น้อง มาไปซื้อสลากดิจิทัลกันวันนี้ สลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตัง ก่อนอื่นเราก็โหลดแอปเป๋าตังมาก่อน แล้วกดเข้าไป แอปเป๋าตัง ใส่รหัส ใส่รหัส กดเข้าไปบริการ แล้วกดเข้าไปเมนูสลากกินแบ่งรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็กดเข้าไปสลากดิจิทัล สลากดิจิทัลแล้วก็ขึ้นมาเยอะแยะ ถ้าเราไม่เลือกร้านค้าเราก็กดซื้อกดเลือกได้เลยนะครับ แต่ผมนี่ก็กดจะเลือกร้านค้า ก็ไปร้านค้า ร้านค้าค้นหา ค้นหามันก็มีชื่อแล้ว ผมมันก็มีอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ดูร้านค้า ดูร้านค้า ก็เลื่อนเลื่อนไปเลือก ตัวไหนที่เราชอบก็กดเลือกได้เลย เลือก เลือกมันบอกว่าเอาออก เราก็กดตรวจสอบสลาก ตรวจสอบสลากดูแล้ว ก็ชำระเงิน ชำระเงิน ยืนยันการชำระเงิน แล้วกดรหัสอีกครั้ง เป็นอันว่าเรียบร้อย มันบอกดูฉลากของฉัน นี่ที่ผมซื้อไว้ ชำระเงินเรียบร้อย ขึ้นมาอย่างนี้ก็แปลว่าเราซื้อได้สำเร็จ ในราคา 80 บาททุกใบนะครับ เชิญชวนพี่น้องมาซื้อสลากดิจิทัลด้วยกัน ซึ่งเป็นราคา 80 บาท ซึ่งกองสลากเขาขายให้เรา ขายให้คนที่มีได้ไปทำสัญญากับกองสลากไว้ นี่ครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญ ตลอดปี 2566 ตลอดไปด้วยครับ สวัสดีครับ